Three, two, one.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะครูก็จะพานักเรียนมาพูฟเอกลักษณ์ตรีโกณมิติต่อกันเลยนะคะไปกันข้อที่สิบเขาบอกว่าให้นักเรียนพิวคอสกำลังสองแอลฟาบวกด้วยคอสกำลังสองเบต้าลบสองคอสแอลฟาคอสเบต้าคอสโอแอลฟาบวกเบต้าเท่ากับไซน์กำลังสองแอลฟาบวกเบต้านะคะให้เราพูฟฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวาโจทย์เริ่มยากนะคะเริ่มยาวแหละนะอย่าเพิ่งเทกันนะคะทำกันก่อนโอเคจากโจทย์นี้เราเริ่มพูฟเลยนะลูกนะวิธีทำนะคะวิธีทำคือหนึ่งก็ล็อกโจทย์ก่อนเลยนะคะล็อกโจทย์มาก่อนพอเราจะพูฟฝั่งนี้นะคะก็เอาฝั่งซ้ายมาอืมถ้าข้างหลังไม่พอนะนักเรียนนะสมมุติว่านักเรียนตรงนี้ไม่พอเดี๋ยวเวลาเราพูฟใช่ไหมมาเท่ากับตรงนี้แล้วตรงนี้เนื้อหาไม่พออย่างนี้ใช่ไหมลดลงไปอยู่ข้างล่างได้เลยลูกก็จะกลายเป็นเท่ากับนี่อันนี้จะเริ่มพูฟนะแต่ต้องเขียนเครื่องหมายเท่ากับนะลูกนะเอ๊ะเราได้อะไรบ้างเรามีอะไรคอสกำลังสองเราจะมีคอสกำลังสองแอลฟาบวกคอสกำลังสองเบต้านะคะตรงนี้นะลูกนะเรามีสูตรรองรับอยู่ตรงนี้นะกับตรงนี้นะคะสูตรเดียวกันแหละนะคะแต่ว่ามันเป็นมุมคนละมุมเท่านั้นเองคุณหนึ่งมาโน้ตตรงนี้นะคะคอสกำลังสองแอลฟามีค่าเท่ากับหนึ่งบวกคอสสองแอลฟาส่วนด้วยสองนะคะจากสูตรนี้นะเดี๋ยวคุณหนึ่งจะเอามาเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะคะก็จะกลายเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกคอสสองแอลฟาส่วนสองนะคะบวกด้วยตรงนี้เป็นเบต้านะลูกนะก็จะเป็นหนึ่งบวกคอสสองเบต้าส่วนสองเหมือนกันหนึ่งบวกคอสสองเบต้านะคะส่วนด้วยสองนะคะข้างหลังยังไม่ทำอะไรนะทำเหมือนลอกเหมือนเดิมเลยเป็นสองคอสแอลฟาคอสเบต้าแล้วก็คูณกับคอสแอลฟาอืมบวกเบต้าโอเคเขียนเหมือนเดิมนะคะจากนั้นนะลูกนะตรงนี้หนูหนู ตัวส่วนเหมือนกันใช่ไหม ตัวส่วนเหมือนกันใช่ไหมลูก ตัวส่วนเหมือนกันเอาตัวเศษมาบวกลบกันได้เลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งบวก cos สองแอลฟาบวกหนึ่งบวก cos สองเบต้าส่วนด้วย ส่วนด้วยสองนะลูก ตรงนี้เขียนเหมือนเดิม ยังเขียนเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่ได้ทำอะไรกับเขานะ เดี๋ยวก่อนเราเคลียร์ เราเคลียร์ก่อน เราเคลียร์กำลังสองก่อน คุณหนึ่งก็เขียนเหมือนเดิมไปก่อน โอเคไหมลูกสอง cos แอลฟาคูณ cos เบต้าคูณ cos แอลฟาบวกเบต้าโอเค เขียนถูกนะ เดี๋ยวไปก๊อปก๊อปมาแล้วเดี๋ยวผิดก็แย่เลย เช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ จากบรรทัดนี้นะคะลูก เราตรงนี้จัดการกันเนาะหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ ลูกก็จะได้เป็น สองบวกด้วย cos สองแอลฟาบวก cos สองเบต้านะคะ ตอนนี้ทั้งหมดกำลังยังส่วนสองอยู่นะคะ แล้วก็ อ่าคุณหนึ่งอ่าลบนะ ก็จะได้ตัวเดิมยังตัวเดิมอยู่นะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวหลังเลยนะคะ จากตรงนี้นะเด็กๆ ถ้าคุณหนึ่งจะแยกตัวส่วนนะ แยกตัวส่วนตรงนี้เป็นส่วนนี้ตัวนี้รวบกันอยู่นะ ตรงนี้ ตัวนี้สองหารสองเหลือหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่งบวกด้วย cos สองแอลฟาบวก cos สองเบต้าส่วนด้วยสองนะคะ แล้วก็ แล้วก็ลบตัวเดิมอยู่ โอเค พอมาบรรทัดนี้แล้วเด็กๆ cos สองแอลฟาบวก cos สองเบต้าเนี่ย เออมันมีสูตรรองรับอยู่ อยู่ๆจะกลายเป็น cos แอลฟาบวกเบต้าคูณกับ cos แอลฟาลบเบต้าเดี๋ยวนะ จากสูตรตรงนี้ จากตรงนี้นะลูกนะ เราก็ไปดูสูตรมานะ มันก็จะได้เป็นว่า เอ่อ cos ขอโน้ตตรงนี้นิดนึง จาก cos สองแอลฟาบวกด้วย cos สองเบต้าส่วนด้วยสองเนี่ยนะคะลูก ส่วนด้วยสองนะคะ จะเท่ากับ cos แอลฟาบวกเบต้าคูณด้วย cos แอลฟาลบเบต้าโอเคนะ จากสูตรนี้นะ คุณหนึ่งก็จะเอาสูตรนี้มาใช้นะคะ ก็จะกลายเป็นหนึ่งบวกด้วย cos แอลฟาบวกเบต้าคูณ cos แอลฟาลบเบต้านะคะ แล้วก็ลบด้วย แล้วก็ลบด้วย cos แอลฟา cos เบต้าแล้วก็ cos แอลฟาบวกเบต้านะคะ พอมาถึงบรรทัดนี้แล้ว เราเรารู้สึกว่ามันมีอะไรเหมือนกันแล้วทุกคน หนูดูนะ ครูหนึ่งขอไฮไลท์ เจอคำว่า cos แอลฟาบวก cos เบต้าพจน์นี้เจอ cos แอลฟาบวก cos แอลฟาเหมือนกัน ดังนั้นตรงนี้เราดึงตัวร่วมเนาะ เราดึงตัวร่วมได้นะคะลูกก็จะกลายเป็น อ่ะ เดี๋ยวครูหนึ่งดึงเลย หนึ่งอยู่เหมือนเดิมนะ บวกด้วยครูหนึ่งดึง cos แอลฟาบวกเบต้ามานะลูก แล้วก็วงเล็บพจน์นี้ พจน์นี้ดึงสีเขียวไปก็จะเหลือตัวนี้เนาะ ก็จะกลายเป็น cos แอลฟาลบเบต้า แล้วก็ลบด้วยนะคะ แล้วก็ลบด้วยสอง cos แอลฟา cos เบต้า ตัวนี้เนาะ อ่า โอเค มาถึงบรรทัดนี้แล้ว เราจะเคลียร์ตรงไหนอีกนะคะ เอ เอ มันมีอยู่ว่า อ้อ เด็กๆดู จากสูตรนะ มันมีสูตรรองรับอีกสูตรตรงนี้ สอง cos แอลฟา cos เบต้า มันมีสูตรรองรับอยู่เนาะ ตรงนี้นะเด็กๆ เดี๋ยวครูหนึ่งจะโน้ตสูตรไว้ให้ก็คือ อันนี้สูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง แล้วก็สูตรที่สามนะคะ สูตรที่สาม สอง cos แอลฟา cos เบต้านะคะ จะเท่ากับนะคะ จะเท่ากับ cos แอลฟาบวกเบต้า เขียนเครื่องหมายบวกยาวไปหน่อย บวกเบต้านะคะ แล้วก็บวกด้วย cos แอลฟาลบเบต้า อ่า จากสูตรนี้นะคะเดี๋ยวครูหนึ่งจะเอามาแทนค่า เอาสูตรนี้มาแทนค่าตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปหน้าต่อไปเลยแล้วกัน ยาวมาก พูบข้อนี้ ก็จะกลายเป็น อ่า มาดูนะ ครูหนึ่งเขียนแทนก่อน ก็จะกลายเป็นเท่ากับนะคะ เท่ากับหนึ่งบวกด้วย cos แอลฟาบวกเบต้านะคะ อันนี้ในวงเล็บใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ยังไม่ทำอะไรลูกเขียนเหมือนเดิม แอลฟาลบเบต้า แล้วก็ลบด้วย cos แทนค่าลงไปนะลูกนะ ก็จะกลายเป็น เดี๋ยวครูหนึ่งมีวงเล็บย่อยอีกนิดหนึ่งดิ cos สอง cos แอลฟา cos เบต้านะคะ จะเท่ากับ cos แอลฟาบวกเบต้าบวกด้วย cos แอลฟาลบเบต้าตรงนี้เนาะ โอเค พอเราได้บรรทัดนี้เสร็จปุ๊บ อืม มันก็เป็นการบวกลบหมดแล้วนี่เนาะเด็กๆ อุ้ย เอาเครื่องหมายคูณเข้าไปลูก เอาเครื่องหมายคูณเข้าไป เพราะมันอยู่ในวงเล็บใช่ไหม อ่ะ คูณหนึ่ง ตรงนี้เหมือนเดิม นะ ตรงนี้ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็เขียนเหมือนเดิม ยังไม่ได้ทำอะไรนะ แต่เคลียร์เครื่องหมายตรงนี้นะลูกนะ เอาเครื่องหมายคูณเข้าไป มันเริ่มจะหายละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณหนึ่งทำให้ดู ลบคอสแอลฟาบวกเบต้า ลบเจอบวกเป็นลบนะลูกนะ ก็จะกลายเป็นลบคอสแอลฟาลบเบต้า โอเคไหมลูกในวงเล็บใหญ่ เอ๊ะ นักเรียนดูตัวนี้ คอสแอลฟาลบเบต้า ลบด้วยคอสแอลฟาลบเบต้า มันเหมือนกันเด้เลย เครื่องหมายตรงข้ามลบกันนะลูกนะ ตรงนี้เหลือศูนย์ ดังนั้นพจน์เนี้ย พจน์นี้เราจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว ใช่ไหมคะ เราจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้ว โอเค เราก็จะได้เป็นอ่ะเท่ากับหนึ่งบวกด้วยคอสแอลฟาแอลฟาบวกเบต้าคูณด้วยลบคอสแอลฟาบวกเบต้า เราก็คูณกันลูก ลบคูณบวกเป็นลบนะ ก็จะได้เป็นหนึ่งลบคอสกำลังสองแอลฟาบวกเบต้าใช่ไหมคะ ตัวนี้คอสแอลฟาบวกเบต้าคูณกับคอสแอลฟาบวกเบต้าก็จะได้คอสแอลฟาบวกเบต้ายกกำลังสองนะคะ พอได้จากสูตรนี้ เอ๊ะ มันมีสูตรอยู่ว่าไซน์กำลังสองแอลฟาบวกเบต้าเนี่ยมันจะเท่ากับหนึ่งลบคอสกำลังสองแอลฟาใช่ไหม ใช้สูตรเอกลักษณ์เลย ถูกต้องไหมลูก จากสูตรเอกลักษณ์ไซน์กำลังสองแอลฟา เอ้ย ไซน์กำลังสองเซตาบวกคอสกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่ง เปลี่ยนสีดีกว่า หืม ข้อนี้ใช้สูตรเยอะมากนะเด็กๆ จากสูตรเอกลักษณ์นะ ไซน์กำลังสองเซตาบวกด้วยคอสกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่ง แต่เราต้องการไซน์กำลังสองเซตาใช่ไหมคะลูก เราก็จะได้เท่ากับหนึ่งลบคอสกำลังสองเซตาใช่ไหม นี่คือสูตรเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเอากลับมาใช้นะคะ แต่มุมเป็นแอลฟาบวกเบต้าไง จากซีตาตรงนี้ใช่ไหมคะ โจทย์ของเรามันจะเป็นแอลฟาบวกเบต้าใช่ไหม อันนี้ก็แทนมุมไปเลยนะคะ ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับไซน์กำลังสองแอลฟาบวกเบต้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะลูกปุ๊บ สองหน้าเลยกว่าจะเสร็จนะเด็กๆก็ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะข้อที่ อันนี้นะข้อที่สิบนะคะก็คือมีหน้านี้จากหน้านี้เสร็จนะคะก็พูบมาต่อหน้านี้ก็เป็นอันเรียบร้อยข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วโอเคคุณหนึ่งฝาก เอ่อการพูบเอกลักษณ์ตรีโกณมิติไว้ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนก็ทวนย้อนกลับไปดูนะคะหรืออยากถามครูหลังไมค์ทักมาได้นะคะทักแชทมาได้เลยโอเคนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Natchayathorn sorn Math ด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ